เคยรู้สึกไหมคะว่ามีบางเรื่องที่เราก็เอ่อรู้อยู่ลึกๆนะว่ามันเป็นแบบนั้น แต่ใจมันเหมือนไม่อยากยอมรับ เพราะถ้าเชื่อปุ๊บชีวิตอาจจะต้องเปลี่ยนเยอะเลย
ครับ อืม เป็นความรู้สึกที่ซับซ้อนนะครับ การคุยของเราวันนี้ก็จะมาสำรวจเรื่องความจริงนี่แหละครับ ที่มันดูเหมือนแบบไม่เคยนิ่งเลยในความเข้าใจของเรา
ใช่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่มีจริงนะ แต่เป็นมุมมองเรามากกว่าที่มันพัฒนาไปเรื่อย
นึกถึงเรื่องคลาสสิกเลย สมัยก่อนนู้นเลยที่คนเชื่อว่าโลกแบน ใครพูดว่าโลกกลมนี่อาจจะอืมโดนมองว่าแปลกไปเลย
ๆ ใช่ครับ หรือเป็นภัยด้วยซ้ำ
แต่สุดท้ายความกล้าของนักสำรวจนักวิทยาศาสตร์ ที่เขาตั้งคำถาม หาหลักฐาน ก็ค่อยๆทำให้เห็นความจริงใหม่
ครับ เรื่องโลกกลมนี่เป็นบทเรียนที่ชัดเจนมาก สอนเราว่าไอ้ที่เราเชื่อว่าเป็นจริงแท้วันนี้เนี่ย มันอาจจะเป็นแค่ความเข้าใจณจุดนั้นๆ ของเวลาเท่านั้นเอง อนาคตอาจจะมีข้อมูลใหม่ มุมมองใหม่มาแทนที่ได้เสมอ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นเรามาลองเจาะลึกกันดีกว่า ว่ายุคเราตอนนี้มีความจริงอะไรบ้างที่กำลังเปลี่ยนหรือถูกท้าทาย แล้วมันส่งผลกับเรายังไงบ้าง จากข้อมูลที่เราดูกันมานะคะ
ลองดูเรื่องใกล้ตัวมากๆก่อนไหมครับ อย่างอาหารสุขภาพ มีอยู่ยุคหนึ่งนะ ที่ไขมันนี่ถูกมองว่าเป็นเอ่อผู้ร้ายตัวหลักเลยของโรคหัวใจ
อ๋อจำได้ค่ะ
เกิดเป็นกระแสอาหารไขมันต่ำ low fat นี่บูมไปทั่วเลย
ใช่ใช่ค่ะ ยุคนั้นอะไรอะไรก็ต้องไร้ไขมัน แต่พอย้อนดูข้อมูลลึกๆนะคะ มันมีมุมที่แบบอืมน่าสนใจซ่อนอยู่ คือพอตัดไขมันออกอุตสาหกรรมอาหารหลายเจ้าก็หันไปเติมน้ำตาลกับแป้งแทน
ถูกต้องครับ
เพื่อให้รสชาติมันยังโอเค ซึ่งตอนนั้นคนก็อาจจะไม่ได้สังเกตเท่าไหร่
ใช่เลยครับ จนกระทั่งหลายปีต่อมา งานวิจัยใหม่ๆ เยอะมาก เริ่มชี้เป้าไปที่น้ำตาลต่างหาก โดยเฉพาะน้ำตาลแปรรูป ว่าอาจจะเป็นตัวกระตุ้นการอักเสบเงียบๆในร่างกาย เชื่อมโยงกับโรคเรื้อรังหลายอย่างเลย
โห
ตั้งแต่เบาหวานไปจนถึงโรคหัวใจซะเอง ความเชื่อเดิมที่ว่าไขมันคือผู้ร้ายเบอร์หนึ่งก็เลยแบบสั่นคลอนไปเลย
อึ้งเหมือนกันนะคะเนี่ย กลายเป็นว่าสิ่งที่เราเคยเชื่อ เคยทำตามกันมานาน อาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายเสมอไป ทีนี้ถ้าขยับจากเรื่องสุขภาพมาดูเรื่องความคาดหวังในชีวิตบ้าง มันก็มีความจริงที่กำลังเปลี่ยนไปเหมือนกันนะคะ เรื่องที่ว่าเรียนเก่งๆ สอบได้ดีๆ จบสูงๆ เท่ากับชีวิตดีสำเร็จแน่นอนอะไรแบบนี้
ความเชื่อนี้ฝังรากลึกเลยครับ ในหลายสังคม แต่ถ้าเราเปิดข้อมูลดูจริง ๆ นะ ณ ปัจจุบันนะ จะเห็นตัวอย่างเยอะมาก ของคนที่อาจจะไม่ได้เดินตามทางนั้นเป๊ะๆ ไม่ได้จบปริญญา หรือไม่ได้เก่งสุดในรุ่น แต่กลับสร้างชีวิตที่มั่นคง มีความสุขได้
อืม ใช่ค่ะ
สร้างคุณค่าในแบบของตัวเองสำเร็จได้มีธุรกิจของตัวเอง มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทางที่ตลาดต้องการ
ตรงนี้สำคัญนะคะ ไม่ได้หมายความว่าการศึกษาไม่ดีหรือไม่จำเป็นเลยนะคะ ข้อมูลเราก็ไม่ได้บอกแบบนั้น แต่เป็นการชวนตั้งคำถามมากกว่าว่าไอ้สูตรสำเร็จเดิมๆเนี่ย มันยังจริงสำหรับทุกคนทุกเงื่อนไขทุกยุคอยู่หรือเปล่า
ครับ
หรือจริงๆ แล้วเส้นทางชีวิตที่ดี มันมีหลายหลากหลายกว่าที่เราคิด
ซึ่งกลไกที่ทำให้ความเข้าใจในความจริงพวกนี้เปลี่ยนไปเนี่ย มักจะเกิดจากมีคนกล้าคิดต่างครับ กล้าตั้งคำถามกับสิ่งที่คนส่วนใหญ่ยอมรับกันมานาน กล้าท้าทายบรรทัดฐานเดิม
อ๋อ ที่เรียกว่าแหกโค้ดใช่ไหมคะ
ๆ ใช่ครับ สมัยนี้นิยมเรียกกันคือไม่ยอมรับกฎเกณฑ์ความเชื่อสำเร็จรูปง่าย
เห็นภาพเลยค่ะ คือไม่ได้ต่อต้านแบบไม่มีเหตุผลนะ แต่เป็นการมองหาความเป็นไปได้ใหม่ๆ ตั้งคำถามกับสิ่งที่เป็นอยู่ แสดงว่าโลกเราหรือความเข้าใจเรามันไม่ได้เปลี่ยนเพราะทุกคนเห็นตรงกันทันทีสินะคะ
ๆ ไม่ใช่เลยครับ
แต่เปลี่ยนเพราะมีบางคนที่เริ่มมองต่างออกไป แล้วกล้าที่จะพูดหรือลงมือทำ
ถูกต้องครับ มันเริ่มจากคนส่วนน้อยเสมอ ที่กล้าพอจะเผชิญหน้ากับความจริงที่ไม่สะดวกสบาย หรือความจริงที่ท้าทายความเชื่อเดิม ซึ่งการเผชิญหน้าแบบนี้จริง ๆ ไม่ใช่สัญญาณของการยอมแพ้นะครับ แต่มันคือจุดเริ่มต้นที่ทรงพลังของการเปลี่ยนแปลงจริง
จริงด้วยค่ะ มันคือการกล้ายอมรับข้อมูลใหม่ กล้ายอมรับว่าที่เราเคยเชื่ออาจจะไม่ใช่ทั้งหมด หรือมีมุมอื่นที่เราไม่เคยรู้ แล้วหลายครั้งไอ้ความจริงที่ว่าเนี้ยมันอาจจะไม่ใช่เรื่องไกลตัว หรือเรื่องใหญ่โตเสมอไป
ๆ ใช่ครับ
แหล่งข้อมูลบางส่วนก็ชี้ว่า บ่อยครั้งมันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆ เรื่องความสัมพันธ์ที่ไม่ work แล้วงานที่ทำอยู่มันไม่ใช่ หรือเป้าหมายชีวิตเดิมมันอาจจะไม่ตอบโจทย์เราแล้ว ซึ่งลึกๆเราอาจจะรู้แก่ใจมาสักพักแล้ว แต่ยังไม่กล้ามองตรงๆ
ใช่เลยครับ การตระหนักรู้ว่าความเข้าใจในความจริงของเรา มันเปลี่ยนได้ พัฒนาได้ตลอดเนี่ย มันเหมือนปลดล็อกให้เรายืดหยุ่นมากขึ้น เปิดใจกว้างขึ้น พร้อมปรับตัวเมื่อเจอข้อมูลใหม่ หรือสถานการณ์เปลี่ยนแปลง
ค่ะ
ช่วยให้เราไม่ยึดติดกับความคิดเดิมๆจนกลายเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตของเราเอง
เป็นมุมมองที่ช่วยให้สบายใจขึ้นนะคะ ที่จะไม่ต้องรู้สึกผิดถ้าความเชื่อเราเปลี่ยนไปตามเวลาหรือข้อมูลใหม่ๆ ก่อนจะจบการคุยกัน มีคำถามสำคัญจากแหล่งข้อมูลที่เราดูกันมา อยากฝากให้ลองกลับไปที่กับตัวเองดูค่ะ
ครับคำถามแรกคือ ลองสำรวจใจตัวเองดูนะครับว่ามีความจริงเรื่องไหนในชีวิตที่ลึกๆแล้วเรารู้อยู่แก่ใจ แต่ยังเลือกที่จะหลบตา หรือยังไม่กล้าที่จะยอมรับมันเต็มที่บ้างหรือเปล่า ไม่ว่าเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่นะครับ
และคำถามที่สองที่เกี่ยวเนื่องกันคือ ถ้าวันพรุ่งนี้หรืออนาคตอันใกล้ มีข้อมูลใหม่ มีมุมมองใหม่ หรือมีความจริงชุดใหม่ปรากฏขึ้นมา ที่อาจจะขัดแย้งกับสิ่งที่เราเชื่อมั่นอยู่ตอนนี้ เราคิดว่าตัวเองจะมีความกล้าที่จะเปิดใจรับฟังและพิจารณามันมากน้อยแค่ไหนคะ